สถาบันการพัฒนาชุมชน ยินดีต้อนรับ และขอนำท่านเข้าสู่ เวทีการเรียนรู้ของนักยุทธศาสตร์จังหวัด ภายใต้โครงการ การฝึกอบรมหลักสูตรหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะพาท่านท่องโลกแห่งการเรียนรู้ และมวลประสบการณ์ใหม่ท่ามกลางคลื่นการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคดิจิตอลเพื่อทบทวน เปิดโลกทัศน์ เติมมุมมองใหม่ และสารงานมุ่งสู่ความสำเร็จในวิธีการทำงานของนักยุทธศาสตร์จังหวัด และนี่คือกูรูหรือ key man สำคัญ ที่จะเติมฝันสรรสร้างองค์ความรู้ตลอดหลักสูตร ดร.ปรีดีโชติช่วง รองเลขาธิการการพัฒนาการเมือง สถาบันพระปกเกล้า คุณอภัยชนวัชรศิลป์ ขงเบ้ง และ CEO มือทองของ CP ดร.รัตนาดิเรก กูรูแห่งการคิดเชิงกลยุทธ์ นักวิชาการอิสระชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ดร.คณิษฐากาญจนรังสีนนท์ ผู้บุกเบิกนวัตกรรมงานพัฒนาชุมชน บริษัทออคิดสลิงช็อต เจ้าแห่งการสร้างทีม และการสอนแนะงาน และองค์กรชั้นครูด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง ได้แก่ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และกรมขนส่งทางบก นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน และบุคลากรของหน่วยยุทธศาสตร์สำคัญ จากศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน สำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน สำนักภูมิปัญญาและวิสาหกิจชุมชน สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กองแผนงาน กองประชาสัมพันธ์ และกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล ขับเคลื่อนเติมเต็มองค์ความรู้ ร่วมกับทีมงาน Smart College ของสถาบันการพัฒนาชุมชนตลอดหลักสูตร ภายใต้แนวคิดการพัฒนาบุคลากรเชิงกลยุทธ์ของนายขวัญชัยวงศ์นิติกร อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และนี่คือปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน 5 วันต่อจากนี้ไป ท่านพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่โลกการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา และโอกาสนี้ขอเชิญท่านพบกับทีมงาน Smart College ของสถาบันการพัฒนาชุมชนได้ณบัดนี้